นะคันนี้สแตนเลสทั้งคันนะครับสแตนเลสทั้งคันนะถ่ายให้ดูนิดนึงนะคันนี้ก็มา ติดตั้งดิสเบรกหลังนะครับคือเป็นอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ของลูกค้าที่นำมาเองนะครับแล้วก็ช่วยติดตั้งนะครับผม แล้วก็จะเป็นชุดสแตนเลสล้วนๆนะก็มีตั้งแต่ชุดขาตั้งขาตั้งเนี่ยนะ ขาตั้งล่างแล้วก็ ชุดปั๊มเบรกหลังนะ นะครับติดติดไว้ก่อนนะแต่ว่ายังไม่ได้ไล่น้ำมันเบรกพี่เขาจะไปใส่ กับเบรกมือด้านบนซ้ายนะพี่ก็จะไปไล่เองนะครับผม เนี่ยก็ ขาตั้ง ก็เป็นสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ของเก่านี่ออก ยากมากนะครับยากมากต้องตัดออก นะตัดก็ตัดยากนะเนี่ย นี่ของเก่านะเนี่ย มันงอก็ตีไม่ออกเลยมันงอมันแอนหมดแล้วนะนี่ก็ตัดออกเนี่ยสปริงของแต่งก็เป็นสแตนเลส อย่างยืดนะครับยืดมากเลยนะ แล้วก็รถพี่เขาก็แต่งมาสวยงามนะสวยงาม ก็เนี่ย ดิสเบรกหลัง เดี๋ยวพามาดู ที่มันแคบหน่อยกำลังเก็บของอยู่นี่นะ ก็เป็นปั๊มแท้นะปั๊มแท้ ของเบมโบปั๊มปักข้างนะ เนี่ยขาพี่เขานำมาเองนะขาก็เป็นขา งานตลาดออนไลน์ทั่วไปนะก็จะมีขาล็อกตรงนี้นะ แล้วก็จะมี ขาปั๊มเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นตรงนี้ เนี่ยแล้วก็จะมี น็อตสามารถถอดเปลี่ยนผ้าเบรกตรงนี้ได้เลยนะ ยกออกมาได้ไม่ต้องถอดแกนนะ หรือจะถอดแกนก็ได้นะนี่นะ แล้วก็ส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อ ของเวฟร้อยยี่สิบห้าเวฟร้อยสิบโดยประมาณนะนั่นมองจากสายตานะเป็นของ Honda นะแล้วก็ นี่ส่วน spacer รองด้านในก็เป็นที่ร้านเองนะที่ผมทำขึ้นมานะครับ spacer รองจานเบรกนะแล้วก็ ใส่ใส่กับจานของจูปิเตอร์นะครับ ใส่กับจานของ Yamaha Jupiter ขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับผมความโตนะ นี่ หมุนไม่มีเสียงใดๆนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไล่เบรกเลย นะครับผมนี่นะ นี่เป็นเวฟ ร้อยยูบ็อกนะครับรุ่นนี้แต่ว่าโมนะมันเป็นลูกผสมนะเป็นร้อยยี่สิบห้าไปแล้วนะ นี่ นะครับพี่เข้ามาจากปากเกร็ดนะครับผมก็ถ่ายให้ดูที่แคบๆนี่แหละนะครับผม อันนี้ก็จะมีสแตนเลสตรงไหนบ้างนะก็จะเปลี่ยน swing arm ด้วยด้วย swing arm ของพี่เขาเนี่ยเป็นสแตนเลส ทั้งเส้นเลยนะ เปลี่ยน swing arm สแตนเลสแล้วก็น็อตนี่สแตนเลสน็อตสแตนเลส นะน็อตสแตนเลสหมดเลยนะ เนี่ยหัวสแตนเลสล้วนๆนะครับแล้วก็ปั๊มนี่ปั๊มแท้นะยังไม่ได้ไล่น้ำมันเบรกแล้วก็ตั้งศูนย์ไว้เรียบร้อยแล้วตั้งศูนย์ตรงมากนะครับตรงมาก นะ ตอนนี้นะใครที่จะ มาทำรถกับผมที่เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าเวฟร้อยสิบไอก็รอไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย spacer รองจานเบรกเนี่ยนะตัวเนี้ย เห็นนะ ของผมหมดหมดนะครับตอนนี้นะยังทำขึ้นไม่เสร็จเลย นะครับ นี่ ล้อลื่นแน่นอนไม่มีเสียงใดๆนะ ถ้าใครจะใส่กับเวฟนะผมก็แนะนำปั๊ม ปักข้างแบบนี้นะไม่ว่ายี่ห้อใดนะก็สามารถใส่ได้เลยนะผมว่า รู้สึกว่ามันใช้ดีเวลาเรา ปล่อยปล่อยเบรกออกอะ่ะมันมันอ้าดีนะมันจะอ้าออกเลยนะ นะ นี่เลย เรียบร้อยนะอันนี้เป็นเวฟร้อย เวฟร้อยยี่ห้าเวฟร้อยบล็อกนะที่เจ้าของรถ เวฟร้อยยูบ็อกคือร้อยยูบ็อกแต่ว่ามันมาเป็นอะไรอวตาร อวตารเป็นเวฟร้อยยี่ห้าไอ <laughs> เป็นอ่าเป็นตัวอะไรนะไฟเลี้ยวบังลมเออ นี่นะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะคือขาเหยียบนี่ก็ไม่ได้ใช้อะไร เนี่ยตรงขาเหยียบเท้าเหยียบก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะสแตนเลสนี่นะอันนี้คือไม่ได้ต่อพ่วงกับอะไรนะเอาไว้ยันสปริงเฉยๆนะไว้เหยียบเล่น นะ นี่ไม่ได้ใช้นะพี่เขาจะใส่กับ ปั๊มบนมือซะ มือปั๊มบนซ้ายนะ ด้านนี้ ฐานดำอุ้ยหลงกำลืมไปโทษทีหน่อยนึงนะฐานดำซ่อมแพงด้วยนะนี่อะไร เนี่ย ฐานดำยังไม่ได้ไล่น้ำมันเบรกนะพี่เขาคือใส่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปไล่เอง ก็ต้องมีการตัด ชุดสีอะไรนี่แหละนะครับผม นี่ แล้วก็เนี่ย แหลกท้ายของพี่เขานี่ก็เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสทั้งคันนะครับผมนี่นะ อาจจะมีคมบ้างอยู่บางจุดนะนี่นะ คม นะห้ามโดนกันแล้วกัน นะ เนี่ยนะ แล้วก็เนี่ย ขาตั้งเนี่ยขาตั้งเดียวก็เป็นสแตนเลสนะสแตนเลสสแตนเลสทั้งคันนะครับผม นี่มาดูปั๊มหน้าไหนๆก็ถ่ายดูแล้วนี่ มาดูข้างหน้ากันบ้าง นี่ ข้างหน้าก็นี่เลยปั๊มนี่เลย ปั๊มหน้าเบมโบแล้วก็ ใส่จานของจูปิเตอร์จูปิเตอร์เหมือนกันนะครับ มี spacer รอง เรียบร้อยเหมือนกันนะครับนี่นะ ตรงเป๊ะ นี่ นี่ข้างหน้าพี่เขาทำมาแล้วนะครับผม อ่าไม่เห็นละมืดละอ่าช่างมัน นี่นะประมาณนี้นะครับ อันนี้วันนี้เป็นงานคล้ายๆว่าเป็นงาน ปรับแต่งปรับแต่งแบบเสริมความงามนะครับผมเสริมความงามแล้วก็ไอ้ดูระยะดิสเบรกหลังด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไล่น้ำมันเบรกนะให้ลูกค้าเขาไปทำเองนะครับ ลูกค้าเขาทำเป็นอยู่นะ ก็ประมาณก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเรื่องใดก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม บางทีถ้าเข้ามาในแชทผมก็จะตอบช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาเข้าไปตอบแชทช่วงกลางวันนะครับ ติดงานอยู่นะครับ ยังไงถ้าตอนกลางวันใครจะทักมาก็โทรมาหา หาผมนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่า นี่นะครับผม ไปแล้วนะครับผม อ่ะ พี่เจ้าของรถหน่อยหนึ่ง